สวัสดีครับ ก็พอดีหายไปหลายวันเลยนะ ก็เคลียร์งานเพิ่งเสร็จนะครับ ก็เดี๋ยวพอดีมีมีกิจเดี๋ยวมาดูกันมันมีอะไรเข้ามาใหม่มั่ง ผมว่าตัวนี้มีคนรออยู่หลายคนนะครับ เท่าที่ผมตอบแชทมานะครับ ก็มาแล้ว โอเค อยากรู้แล้วสิ <laughs> ว่ามีอะไรบ้าง โอเคมา เดี๋ยวมาแกะไปพร้อมกัน เดี๋ยวผมซูมก่อน อ่า ถอยหลังแล้วกัน อ่ะ อันนี้จะเป็นตัวผมโม้เลยก็ได้ คือผมอยากจะมาแกะพร้อมๆกันจริงๆ <coughs> เมื่อวานของมันเพิ่งเข้ามาเมื่อวานทีเนี้ย เมื่อวันเมื่อวานผมก็ไปเอาไปเอารุ่นนี้จากที่โกดังของคาซุกิมา ไม่ได้ไม่เชิงไปเอาผมก็ไปดูความเรียบร้อยก่อน ก่อนที่จะย้ายมาที่โกดังผมนะครับ ก็โอเค ทุกอย่างเรียบร้อยดีนะครับ ไปที่สตูดิโอของคาซุกิมาด้วยนะครับ เมื่อวาน อืม ก็ไปเอาตัวนี้มา เป็นคาซุกิ X Mode เป็น collab กันนะครับ ของเดี๋ยวผมจะมาเล่าประวัติความเป็นมาของรุ่นนี้ให้ฟังอีกทีหนึ่งนะ มันเข้ามาแล้วแหมเราก็ยังไม่ได้แกะด้วยนะ ตัวนี้อ่ะผมบอกให้เลยก็ได้ ตัวนี้จะเป็น Top Solid Maple นะครับ เอ่อที่ทำร่วมกัน สอง แบรนด์ในหนึ่งเดียว นี่เป็น เค เอ็ม นั่นเอง ก็ เค เอ็ม ก็กลายเป็นแบรนด์น้องใหม่ เพราะถ้าเกิดมันเป็น เอ็ม เค มันจะกลายเป็นซุกี้ เออเขาชอบแซวกันแบบนี้นะครับ อืม <laughs> อ่า ก็ประมาณนี้ นี่ โอเค มีรุ่นนี้ผมทำมาแค่ ไม่ใช่ผมหรอก ผมกับคาซุกิทำกันมา มีแค่สองสีนะครับ ก็ อ่า ไม่อยากให้มันเยอะไปนะฮะ นี่เป็นไง โคตรสวยเลยนะ สวยงามมากนะครับ ทุกอย่างเรียบร้อยดี ผมไปดูที่โกดังด้วยตัวเองมาเมื่อวานนะครับ ทุกอย่างเรียบร้อยดี อืม อันนี้จะเป็นสีขาว จะเป็น Top Solid Maple ส่วนด้าน เอ่อ ส่วนด้านข้างกับด้านหลัง เดี๋ยวรายละเอียดไม่เป็นไร เดี๋ยวผมจะ เดี๋ยวผมจะเอาเล่นให้ฟังอีกทีหนึ่งอ่ะ อันนี้สีวางไว้ก่อน อ่า อันนี้จะเป็นสีฟ้าน้ำทะเลนะ อืม ผมว่าคือเป็นเป็นโรงงานที่ทำทำได้งดงามมากๆนะครับ โอ้ย ไอเราก็อยากจะให้มันเป็น feel แบบ แบบ เอ่อ สดใหม่นะครับ แกะพร้อมกัน แล้วมันก็กลายเป็นความยุ่งยากนะครับ อืม ก็ต้องขออภัยนะ อดทนหน่อยนะครับ เออ ราคามันจะอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับ ไปพร้อมเคสอย่างนี้เลย มันมากับเคสแบบนี้เลยนะครับ จากโรงงาน สั่งตัดมาคู่ตัวพอดีเขาเลยนะครับ อืม ไปพร้อมเคสอย่างนี้เลย แหม่ลืมแกะเนาะ ผมว่าสีนี้สวย อืม ผมว่าสีนี้สวย อ่า นี่ เห็นไหม โอ้โห คือพอถ้า ถ้าเวลา ถ้าเป็นกีตาร์ที่สี สีเหลือบฟ้าแบบเนี้ย มังกรเขาจะเป็นสีฟ้า แต่ว่าถ้าเป็นสี สีขาวแบบเนี้ย สีไม้เมเปิลเขาแบบเนี้ย มังกรเขาจะเป็นสี สีขาวนะครับ ผสมด้วย เอ่อ เป็นอะบาโลน ตัวนี้จะเป็นอะคริลิกนะฮะ อืม เป็นอะคริลิก แต่ว่าถ้าเกิดเป็นสีฟ้ามังกรจะเป็นฟ้า เออ อย่างอื่นก็นะ งดงามนะครับ อืม นี่ ด้านหน้าจะเป็น top solid Maple นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมอธิบายสเปคให้ฟังอีกทีหนึ่งแล้วกัน เออ nut saddle กระดูกวัว โอเค เอาวางไว้ตรงนี้ อ่า ส่วนสองตัว อ่ะสองตัวนี้นะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ KM นะฮะ ก็ผมไปเท่าที่ที่ผมบอกเมื่อกี้ เดี๋ยวนะ มันเกะกะ เออเห็นไหมนี่ก่อนนะ ที่ผมไปโกดังของคาซุกิมา แล้วผมไปเห็นกีตาร์ตัวนี้มา ตัวนี้มา ผมตกใจแวบแรกผมตกใจนะ เฮ้ยกีตาร์สัตว์ประหลาด อ๋อ ดูดีๆ อ๋อ มันเป็นกีตาร์ที่แบบคาซุกิเขาถอดมาจาก ถอดมาจากมาตินนะฮะ ตัวนี้ก็ถอดมาหลายร้านนะ เออผมก็ตกใจ ผมก็แซวแกนะ เฮ้ยกีตาร์สัตว์ประหลาด ผมก็เลยโอ้โหอดไม่ได้เลย ผมว่าน่าจะต้องมีคนที่ชอบแนวนี้อยู่นะครับ ผมจะมาติดร้านไว้ ตู้โชว์ว่างพอดีเลยครับ อ่า ตัวนี้มีนะครับ มีมี ตัวนี้จะอยู่ที่แหม่ไม่ได้แกะอีกละสองหมื่นเอาเฮ้ย pickguard ไปไหนอะ pickguard อยู่ไหน อ๋อ อยู่ข้างใน เดี๋ยวผมขอวางโทรศัพท์แป๊บนึงนะ อ่า แป๊บนึงนะครับ แป๊บนึง โอเค มาละอ่ะ นี่กีตาร์สับประหลาดนะครับ ผมก็เลย โอ้อดไม่ได้ เอามาติดไว้ ผมว่า เห็นปะดูดิ คือเนี่ยทำโรงงานเดียวกัน โรงงานเนี้ย อย่างที่ผมบอกอะฮะความถนัดของแต่ละโรงงานจะไม่เหมือนกัน โรงงานเนี้ยเขาถนัดแบบนี้นะ ถนัด โอ้โห ดู ดู ดูแบร์ดู ดู ดูหมีข่วนนะ อันนี้จะเป็น all solid นะครับ นี่ เดี๋ยวผมแปะ pickguard ให้ดูดีกว่ามันโคตรสวยเลย pickguard เขาก็สวยนะ ดูไม้เขาดิ เนี่ย ผมเจอปัญหาอย่างนี้บ่อยมากเลยนะครับ พอเวลาส่งให้ลูกค้าไปอ่ะ เนี่ยโดนตีกลับบ่อยนะ ถ้าเกิดยิ่งเป็นแพลตฟอร์มนะ พี่กีตาร์มีรอยข่วนกีตาร์มีตำหนิอย่างเงี้ย คือบางทีถ้าเราพูดไปอ่ะ มันก็จะหาว่าเป็นการแก้ตัวนะครับ จริง ๆ มันไม่ใช่กีตาร์ที่มีตำหนิ หลายคนน่าจะเข้าใจ มันจะเป็นเหมือนแบบ นี่นี่อันนี้ pickguard เออผมไม่ต้องบอกชื่อมันแล้วกัน ผมผมจะบอกแค่มันเป็นลายไม้แล้วกัน อืม เนาะโอเค นี่เห็นปะเออโอ้โหเกินนะฮะ ผมแว็บแรกเลยกีตาร์สับประหลาดโอ้โหแต่ตัวนี้มันมันโหดจริง แล้วดูข้างหลังมันนะ ข้างหลังมันก็โอ้โห ดูดิ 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 คือมันเป็นมันเป็นงานที่แบบ เดี๋ยวซูมก่อนเนี่ย มันเป็นงานที่แบบ คือต้องนั่งทำทีละตัวนะ ผมว่ามัน มัน ผมจะพูดยังไงดีวะ โอเค ก็มาลองดูแล้วกันนะครับ เป็นกีตาร์ all solid เป็นหน้าไม้ใช้เป็นไม้ spruce นะครับ ส่วน ส่วนข้างกับหลังจะเป็น solid rosewood นะครับ ผมจะมาติดร้านไว้ ผมว่าก็ ก็คงจะมีคนชอบแหละมั้ง ไม่ชอบก็ไม่เป็นไร ผมก็ประดับร้านไว้แล้วกัน ผมว่ามันมันเท่ดีนะเออโอเค ส่วนอีกตัวหนึ่งก็เคยเห็นกันอยู่แล้ว ตัวนี้ผมเคยเล่นให้ฟังแล้ว พอดีของมันเข้ามา ผมก็เลยหิ้วกลับมาด้วยเลย เมื่อวานผมไปไปมานะครับ อืม ไปที่โกดังคาซูกิมา ก็อย่างที่บอกนะผมก็เอาติดมาด้วยนะ ตัวนี้เคยเห็นกันอยู่แล้ว ตัวโคอะจัมโบ้ตัวไอไทเกอร์อะไรเคเดี๋ยวนะ เค เจ เออ เค เจ สองร้อยนะครับ ตัวนี้ ติดไว้ จริงๆผมจะมาโม้แค่ตัวตัวนี้นะเนี่ย ผมจะมาโม้แค่เมเปิลนะเนี่ยเอออันนี้จะเป็น เค เจ สองร้อย ตู้มันว่างพอดี ผมก็เอามาติดไว้ไม่เยอะหรอกผมว่า โรงงานนี้เป็นอะไรที่น่าสนใจนะ เขาทำเขาทำงานแนวนี้ได้ดีเลย อ๋อ ดูดิดูรายละเอียดเขานะเป็น all solid โคอะนะเป็นทรงจัมโบ้ นี่เห็นไหม เห็นปะไม่ธรรมดานะ ไม่ธรรมดา ก็ประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยว โอเคส่วนสองตัวนี้ <coughs> ใครอยากจะมาลองก็ ก็มา เดี๋ยวผมจะลงออนไลน์ไว้ให้ เนี่ยอืม ด้วยนะอ่ะนี่อันนี้แต่ว่าตัวนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้หรือว่าไม่แน่ใจว่าผมจะสะดวกวันไหนเดี๋ยวผมเล่นให้ฟังแต่ว่าถ้าเกิดใครขี้เกียจรอก็สั่งซื้อได้แล้วผมมีของพร้อมส่งนะครับผมย้ายของมาที่โกดังผมเรียบร้อยแล้วนะอืมผมย้ายของมาที่โกดังผมเรียบร้อยแล้วก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับวันนี้ อ่า โอเคเหนื่อยเนาะเหนื่อยโอเคเดี๋ยว เดี๋ยวสองตัวนี้ผมจะลง ไว้ให้ทันสิบเดือนสิบนะเผื่อใครอยากจะกดนะครับใครอยากจะไปกดสั่งกันได้นะเดี๋ยวผมเล่นให้ฟังก่อนแล้วกันรายละเอียดต่างๆเดี๋ยวผมจะแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่งแต่ว่าเบื้องต้นเขาคือ Top Solid Maple นะฮะ Back Side หลังกับข้างเป็น Laminate Maple นะครับ งานแกะสลักที่ ผมชอบหัวมากเลยนะ อืมเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังว่าทำไมจะต้องเป็นสองแบรนด์นะครับไม่งั้นตีกันตายเลยถ้าถ้าเกิดคนใดคนหนึ่งทำอ่ะ เพราะผมกับคาซุกิก็คุยกันตลอดมีอะไรก็ปรึกษากันตลอดครับโอเคช่างมันเถอะเดี๋ยวเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งแล้วกันไปก่อนวันนี้เดี๋ยวผมจัดร้านก่อนดูดิไม่มีที่แขวนแล้วนะกีตาร์โล่งหมดเลยเดี๋ยวผมจะจัดเติมของนะ วุ่นวายนะผมไม่ได้เข้าร้านหลายวันเลยนะครับมัวแต่เคลียร์งานโอเคไปแล้วบ๊ายบาย